Green Moonstone หินแห่งเทพมารดา ช่วยให้ผู้หญิงประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านอย่างดีเยี่ยม สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เรื่องหินค่ะ เป็นหินใหม่ๆ ที่ร้าน สโตนบีลีฟเวอร์ ของอาจารย์เนี่ยเพิ่งนำเข้ามานะคะ จริงๆเรานำเข้ามาหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ แต่หินชนิดนี้เนี่ยเรายังไม่เคยทำคลิปให้ทุกท่านได้รู้จักกันเลยนะคะ นั่นก็คือหิน Green Moonstone ค่ะ นี่นะคะ Green Moonstone ก็จะต้องเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีเขียวนวลๆนะคะ สีเขียวสวยมากเลยทีเดียว ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วหิน Moonstone เนี่ยมีหลายสีนะคะ แต่ถ้าเราเรียกแค่ Moonstone เฉยๆ ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นสีขาว ถ้าเราเรียก Moonstone เฉยๆ จะเป็นสีนี้ค่ะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ เขาไม่เรียก White Moonstone นะคะ เราเรียกว่า Moonstone เลย แล้วมันก็จะมีการเรียกชื่อตามสีของหินนะคะ เช่น Peach Moonstone Black Moonstone Rainbow Moonstone หรือว่า Grey Moonstone อะไรแบบนี้แหละนะคะ ก็จะเรียกตามสีของ Moonstone นั่นเอง Moonstone เนี่ยมีข้อดีคือมีเหลือบลุ้งแวววาวอยู่ในเนื้อหินนะคะ ถ้าเราจะส่องดูเนี่ยมันจะมีเหลือบรุ้งแวววาวเลยทีเดียวค่ะนะคะ เรามารู้จักกันเพิ่มขึ้นดีกว่าว่า Green Moonstone เนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติอย่างไร แต่ที่แน่ๆ เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นหินแห่งเทพมารดา หรือว่าหินแห่งสตรีศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ Green Moonstone นะคะ เป็นอัญมณีที่ทรงพลังและก็ลึกลับมากนะคะ เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างแปลกของหิน Moonstone เรียกได้ว่าหายากมากเลยทีเดียวนะคะ Moonstone ที่หายากเนี่ยก็จะเป็น Green Moonstone กับ Blue Moonstone นี่แหละนะคะ ที่จะหายากนะคะ Green Moonstone เนี่ยพบในเขตเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะคะสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นแล้วก็พบในอินเดียศรีลังกา ออสเตรเลีย พม่า แล้วก็มาดากัสการ์นะคะ เอ่อ มีแค่แหล่งเหล่านี้เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของเทพมารดา หรือว่าเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ คุณสมบัติของหิน Moonstone สีเขียวหรือ Green Moonstone เนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและบุคลิกภาพของผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความเครียดสูงๆนะคะ ช่วยขจัดความเครียดได้ ปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ บรรเทาความเจ็บปวดและความเศร้าโศกที่มีอยู่ในใจเรานะคะ และที่ดีไปกว่านั้นก็คือนำความสงบสุขมาสู่ชีวิตนะคะ ความเชื่อโบราณเนี่ยบอกว่า Green Moonstone นะคะ เป็นที่สถิตของสตรีศักดิ์สิทธิ์หรือเทพมารดานะคะ จึงสามารถช่วยผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายนะคะ ดังนั้นคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ควรสวมใส่ Moonstone เป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความห้าว อารมณ์ก้าวร้าวง่าย สมาธิสั้น แล้วก็ค่อนข้างเป็นผู้หญิงดุนะคะ ดุคนเกรงแล้วก็ไม่ค่อยคือขี้โกรธขี้โมโหเจ้าอารมณ์เนี่ยนะคะ Green Moonstone จะช่วยจัดการกับความโกรธ จัดการกับอารมณ์ ช่วยให้คุณสงบสติอารมณ์ได้ ในทำนองเดียวกันนะคะ หินก้อนนี้ก็มีพลังในเรื่องของการรับมือกับความวิตกกังวล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ Green Moonstone จะมีประโยชน์มากทีเดียวค่ะ จะมีประโยชน์ในเรื่องของการนำความสงบสุข เอ่อ ช่วยให้เรา calm down นะคะ ในประวัติศาสตร์โบราณเนี่ยนะคะ มีการจดบันทึกไว้ว่าการใช้หิน Green Moonstone จะเพิ่มความสามารถในการมีญาณทิพย์ โดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองมีญาณสัมผัสจิตสัมผัสอยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ มันลักกระปิดลักกระเปิดคือไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยจะมี มีจริงหรือเปล่า มี sixth sense มากไหม แล้วก็อยากให้มันอยู่อยู่ตลอดเนี่ยนะคะ สวมใส่หิน Green Moonstone หรือว่าใช้นั่งสมาธิพร้อมกับหินเนี่ย จะช่วยในเรื่องของการมีญาณทิพย์ได้ชัดเจนดีขึ้นด้วยนะคะ Green Moonstone เหมาะกับใครบ้าง มักจะมีคำถามเสมอนะคะว่าแล้วใครล่ะเหมาะที่จะสวมใส่หิน Green Moonstone จริงๆอาจารย์อยากจะบอกว่าเหมาะกับผู้หญิงทุกคนค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนมาฟังกันก่อนว่า แล้วถ้าคุณมีอารมณ์หรือมีความรู้สึกแบบนี้ คุณยิ่งจะต้องเป็นคนที่สวมใส่ Green Moonstone นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คนที่ได้รับความบอบช้ำทางอารมณ์อย่างรุนแรง หรือว่ามีการช็อกในชีวิตเกิดขึ้น ช็อกจากการสูญเสียหรือจากการที่เราเกิดอุบัติเหตุ หรือมีความช็อกทางอารมณ์บางอย่างเนี่ยนะคะ พลังของหิน Green Moonstone จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด บรรเทาความเศร้าโศกในหัวใจของคุณได้ค่ะ ข้อสอง เหมาะกับคนที่ประสบความไม่มั่นคงทางอารมณ์ หรือรู้สึกหมดอาลัยตายอยาก รู้สึกหมดอารมณ์ไร้ความรู้สึกอะนะคะ พลังหิน Moonstone ก็ช่วยได้ค่ะ ข้อที่สามคือเหมาะกับผู้หญิงที่เครียดง่าย ผู้หญิงที่ทำงานอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่มันกดดันสูงๆอะนะคะ มีสภาวะกดดัน เช่นทำงานกับผู้ชายจำนวนเยอะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตเนี่ยนะคะ เหมาะมากที่จะสวมใส่หิน Green Moonstone ค่ะ เพราะจะช่วยให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ที่คุณวางแผนไว้เป๊ะเลยนะคะ ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ทำตามที่คุณวางแผนไว้อย่างถูกต้องนั่นเอง ข้อสี่ คนที่เผชิญภัยคุกคาม รู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในพยันอันตราย หรือคนที่มีศัตรูคู่แข่งเยอะๆนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่กับเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะๆเนี่ยนะคะจำเป็นต้องสวมใส่หิน Green Moonstone อย่างมากทีเดียวค่ะ เพราะว่า Green Moonstone เนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องรางของขลัง ปกป้องคุ้มครองทั้งร่างกายและจิตใจของคุณได้อย่างดีมากทีเดียว ข้อห้านะคะ เหมาะกับผู้หญิงที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าความนับถือตัวเองมันต่ำลง รู้สึกไม่ค่อยนับถือตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยเนี่ยนะคะ ควรจะสวมใส่หิน Green Moonstone เป็นอย่างมากค่ะ พลังของหิน Green Moonstone นะคะ จะช่วยให้คุณรู้สึกกล้าหาญ มั่นอกมั่นใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองด้วย ข้อที่หกนะคะ อันนี้สำคัญมากทีเดียวสำหรับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า ทั้งผู้หญิงและผู้ชายจริงๆใช้ได้ถ้าคุณเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เพราะว่าพลังของหิน Green Moonstone เนี่ยค่ะ จะเสริมความรักที่อยู่ภายในตัวเอง จะดึงความรักที่อยู่ในภายในตัวเอง คุณจะรู้สึกรักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากโซ่ตรวนทางอารมณ์ ที่มันผูกมัดคุณเอาไว้อยู่นะคะ บางคนเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองว่าอะไรผูกมัดเราเอาไว้ อะไรที่มันเหมือนโซ่ตรวนผูกมัดเราเอาไว้ เหมือนเราติดคุก เราติดคุกขังตัวเองเอาไว้อยู่ภายในเนี่ยนะคะ Green Moonstone เนี่ยจะช่วยคุณหลุดพ้น แล้วช่วยคุณเนี่ยมีความสุข รักตัวเองมากยิ่งขึ้น หายจากภาวะซึมเศร้าได้ในที่สุดค่ะ และข้อที่สำคัญก็คือ เหมาะกับคนที่ต้องการเอาชนะใจผู้คนทางธุรกิจนะคะ ต้องการให้คนเนี่ยเคารพนับถือเชื่อมั่นเชื่อถือเรา คุณผู้หญิงที่ทำงานอยู่ท่ามกลางผู้ชายเยอะๆ แล้วอยากจะเสริมเสน่ห์ตัวเอง อยากให้ตัวเองเป็นที่รักใคร่ชื่นชม อยากให้แม้กระทั่งผู้ชายรอบตัวเนี่ยก็ยกย่องให้เกียรติคุณเนี่ยนะคะ Green Moonstone จะช่วยผลักดันตรงนั้นได้ แล้วช่วยให้คุณเนี่ยนำความสงบสุขที่แท้จริงมาสู่ชีวิตด้วย แล้วนอกจากนั้นก็คือเสริมให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เสริมความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตการงานของคุณได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ข้อต่อมานะคะ เหมาะกับคนที่ ต้องการโอกาสในอาชีพ ต้องการเติบโตในหน้าที่การงาน บางคนแป๊กอยู่นาน บางคนถูกสกัดดาวรุ่งนะคะ Green Moonstone จะช่วยคุณมีความหวังมากขึ้น แล้วก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกุญแจไขไปสู่โอกาสใหม่ๆ นำคุณไปสู่การพัฒนาทักษะในการงานอย่างมืออาชีพ แล้วก็ผลักดันคุณให้เกิดความสำเร็จที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เหมาะกับคนที่ทำงานในสาขาศิลปะการแสดง Moonstone เนี่ยจะช่วยเสริมการแสดงออก เสริมให้คุณเนี่ยไร้ขีดจำกัดทางด้านการแสดงออก บางคนเรียบร้อย แต่ต้องแสดงเป็นนางร้าย หรือตัวอิจฉาแรงๆอะไรเหล่านี้เลยนะคะ มันก็จะทลายกรอบของคุณออกไปได้ และที่สำคัญก็คือมันอาจจะนำพารางวัลที่ดีๆ ที่ประสบความสำเร็จที่คนอื่นเห็นนะคะ มาให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ทีนี้ในด้านการบำบัดล่ะนะคะ ในด้านการบำบัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Green Moonstone เนี่ยถือเป็นเทคนิคในทางการแพทย์ทางเลือกชนิดหนึ่งเลยทีเดียว เพราะเขาเชื่อว่าหินจะทำหน้าที่เป็นท่อสำหรับการบำบัด ช่วยให้พลังการบำบัดที่เป็นบวกไหลเข้าสู่ร่างกาย ในขณะที่พลังงานด้านลบที่ก่อให้เกิดโรคก็ไหลออกมานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ว่าคุณจะมีความเครียดความวิตกกังวล ความไม่เชื่อมั่นตัวเอง มีจิตใจห่อเหี่ยวซึมเศร้าเนี่ยจะช่วยในการบำบัดอยู่แล้วนะคะ แล้วยังเหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ ก็คือเอ่อระบบภายในสตรีนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่มีภาวะมีลูกยาก พลังงานของหิน Moonstone เนี่ยค่ะจะสามารถช่วยเข้าไป เอ่อแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ช่วยให้มีการตั้งครรภ์ที่ง่ายขึ้น ระบบสืบพันธุ์ ระบบภายในสตรี เช่นมดลูกก็จะแข็งแรงดีขึ้น ประจำเดือนก็จะทำงานเป็นปกติดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็คนที่ประสบภาวะของการนอนไม่หลับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแก่เร็วค่ะ ผิวเหี่ยวนะคะ เอ่อ Green Moonstone เนี่ยจะช่วยบรรเทาปัญหาความเสื่อมของผิวหนัง ผมเล็บดวงตา แล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ Green Moonstone จะสามารถล้างพิษในร่างกาย ขจัดสารตกค้างที่เป็นอันตรายกับร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยในเรื่องของปัญหาการย่อยอาหารก็ได้นะคะ ดูแลบำบัดเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารให้มันดีขึ้นได้ด้วยนะคะ และจริงๆแล้วนะคะ เหมาะกับการไหลเวียนของพลังงานทุกส่วนในร่างกาย ช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ในเรื่องของการบำบัดเนี่ยต้องบอกว่าควรจะเอาหิน moonstone เนี่ยไปแช่น้ำแล้วเราอะนอนในอ่างอาบน้ำที่แช่ด้วยหิน moonstone นะคะ ถ้าบ้านใครมีอ่างอาบน้ำเนี่ยทำได้เลย มันจะช่วยให้ผิวหนังของเราเนี่ยนะคะ สดชื่นขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ย เออ มันเหมือนชะลอวัยค่ะ ช่วยให้เราไม่แก่เร็วได้ด้วยนะคะ สรุปเลยนะคะ คุณผู้หญิงที่ทำงานอยู่ เอ่อ โดยเฉพาะคนที่แบบนักการเมืองผู้หญิง เอ่อ นักธุรกิจหญิงนะคะ อยากประสบความสำเร็จ อยากเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือใส่ได้ แล้วก็คนที่ประสบภาวะต่างๆ โดยรวมก็คือผู้หญิงทั้งหมดสวมใส่หินกรีนมูนสโตนได้ค่ะ ความรู้ดีๆเรื่องหินมีอยู่มากมาย ถ้าสนใจเรื่องพลังของหินสี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา นพรัตน์มาตา นางพญาอัญมณีเสริมรวย เอาไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ